ซ่อมเสาระเบิด เสาแตกร้าว เหล็กเสริมในเสาผุเป็นสนิม อาคารหลังนี้เป็นอาคารพาณิชย์ ขนาด 3 ชั้นครึ่ง ขั้นแรกเราต้องทำการ ติดตั้งชอริก ค้ำยันชั่วคราวในการถ่ายน้ำหนักก่อนทำการซ่อมแซม เมื่อเราติดตั้งชอริงค้ำยันชั่วคราวแล้ว เราก็ทำการสกัดคอนกรีตที่แตกร้าว ไล่ไปจนถึงคอนกรีตที่อยู่ในสภาพดี และ ไล่จนไปถึงเหล็กที่มันเริ่มไม่เป็นสนิมนะครับ อันนี้เราไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ เหล็กเริ่มจะเปลี่ยนละ เริ่มจะเปลี่ยนละ เหล็กด้านซ้ายด้านขวาเริ่มไม่เป็นสนิมแล้วนะครับ เหล็กปอกก็เห็นไหมครับ เริ่มไม่เป็นสนิมแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ที่มีความเสียหายเยอะๆจะเป็นช่วง ด้านล่างนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ ความเสียหายก็จะไล่ขึ้นไปข้างบนนะครับ สนิมก็จะไล่ตามเหล็กเส้นขึ้นไปข้างบน เราต้องทำการสกัดส่วนที่เสียหายออกนะครับ เราจะมาทาน้ำยาบล็อกสนิมเลยแล้วติดฉาบเลย ส่วนใหญ่แบบนี้จะแก้ไขไม่ค่อยหายขาดนะครับ ดังนั้นถ้าแก้ไขให้หายขาดเราต้องทำการสกัดให้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึง แล้วเข้าแบบเทจะดีกว่า ซ่อมพวกงานฉาบซ่อมโครงสร้างหรือพวก repair mortar อันนี้เราให้ดูภาพสนิมกันไปยาวๆเลยนะครับ สนิมเนี่ยมันก็จะเป็นสาเหตุของการทำให้พวกคอนกรีตเกิดการระเบิดนะครับ เนื่องจากสนิมมันจะขยายตัว เวลามันเกิดสนิมเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยาออกซิไดซ์นะครับ สนิมก็ขยายตัวคอนกรีตที่รัดรอบเหล็กเสริมเนี่ย เวลาโดนสนิมขยายตัวเนี่ยก็จะดันให้สนิมพวกเนี้ย สนิมก็จะดันให้พวกคอนกรีตที่มันอยู่ในสภาพดีไม่แตกร้าวเนี่ยแตกหลุดออกหมดนะครับ อันนี้เราทำการ ต้องเปลี่ยนเหล็ก เนื่องจากเป็นสนิมเยอะนะครับ เราก็ทำการติดตั้งเหล็กเสริมใหม่ ทาน้ำยาประสานคอนกรีตประสานปูนเก่านะครับ แล้วก็เข้าแบบเทโครงสร้างนะครับ การรับประกันของเราเนี่ยมีรับประกัน โครงสร้างนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ 3 ปีนะครับ ส่วนใหญ่สาเหตุเนี่ยเมื่อเราแก้ไขเสร็จเนี่ยไม่กลับมาเป็นอีกนะครับ สนใจงานบริการซ่อมโครงสร้างกับทางเรานะครับ สามารถติดต่อได้เลยครับ เราให้บริการปรึกษาฟรีๆด้วยนะครับ